ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการสื่อสาร ดาวความรักอยู่ในภพวินาศ เป็นอนุเกษตร กุมดาวมหาเสน่ห์ เล็งดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีดาวอริและดาวสังคมเพื่อนฝูงมาสัมพันธ์ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส ย้ายจากภพมหาเสน่ห์เข้าภพวินาศ รักเงียบๆ ฟินเงียบๆ คนโสดสนิท พบรักกับคนที่พอดีกับตัวเอง แต่รอบข้างหวังดี อยากให้ได้ที่ดีกว่า อาจมายุ่มย่ามจนรักร้าว แต่ถ้ารักกันเงียบๆ ก็รอด คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ฟินมาก เป็นของขวัญของกันและกัน มีโมเมนต์หวานๆเพียบ แต่ยังมีสถานะไม่ได้ รอบข้างจับจ้องเกินไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่รอบข้างอาจอยากรู้มากเกินไป เคลียร์กันเองแล้วกลับมาหวานได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่แล้วดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจง รบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ รายละเอียดดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาถามได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม สถานะก็คือ คนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ แล้วก็คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วจะเป็นแค่แฟนกันหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวเมษลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าเมษ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน เป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูงและการสื่อสาร เพียงแต่ว่าเดินถอยหลังแล้วก็เดินช้าไปหน่อย ส่วนทางด้านดาวความรัก สถิตอยู่ที่ภพเรือนเสียหายคือภพวินาศ ซึ่งแปลว่าปิดบังซ่อนเร้น แต่ว่ามีมาตรฐานที่ดี เพราะว่าพอดาวความรักอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นภพเรือนของดาวพฤหัส แล้วดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในภพเรือนของดาวความรัก แต่จริงๆแล้วภพเรือนนี้เป็นภพเรือนการเงินนะคะ คือดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนของดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์คือดาวความรักของคุณมาอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสซึ่งก็คือราศีมีน สลับเรือนกันแบบนี้มีมาตรฐานเป็นอนุเกษตร ทำให้ดวงความรักเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นมาได้ ถึงแม้ว่าดาวความรักจะอยู่ในภพเรือนเสียหาย และดาวความรักก็ยังเจอกันกับดาวดีๆ เจอกันกับดาวพระพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวคู่มิตรธาตุน้ำ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีเสน่ห์แรงจัดๆเลย แล้วก็มีดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนลาภะก็คือมหาเสน่ห์เนี่ยมากุมดาวความรักของคุณด้วยแถมยังมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งไปที่ดาวความรักดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองความรักอยู่ความรักถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่ผิดศีลธรรมจะเป็นความรักที่หวานชื่นจะเป็นช่วงเวลาที่ฟินมากๆเพียงแต่ว่ามันบอกใครไม่ได้เพราะดาวความรักอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยวินาศมันแปลว่าปิดบังซ่อนเร้นดังนั้นเราก็ต้องปิดบังตามทรงดวงถ้าป่าวประกาศถ้าอวดหวานถ้าโชว์หวานออกสื่ออันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามเข้ามาแทรกแซงไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบของการยุแยงแต่แคงรั่วหรือบางทีไม่ได้มีการหวังร้ายอะไรแต่แซวแซวมากเกินไปทำให้เราและคนรักคิดเยอะคิดมากได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการมีพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงที่จับจ้องยุ่งวุ่นวายมากเกินไปดังนั้นความรักเนี่ยถ้ารักกันเงียบๆไม่ต้องให้ใครรู้มากรักกันเบาๆแต่มันจะฟินกันหนักมากค่ะ คนโสดสนิทเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรักนะคะกับคนถูกใจซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวความรักเกิดใหม่สถิตอยู่ที่ภพเรือนลาภะเป็นภพเรือนที่ดีมีโอกาสที่จะเจอเจอจากการทำงานเพราะว่ากลุ่มกันกับดาวการงานหรือเจอกันจากการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณทำบ่อยๆเพราะว่ากรรมะเนี่ยดาวกรรมะเนี่ยเป็นดาวแห่งกิจกรรมนะคะที่คุณทำอยู่เป็นประจำนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณการงานไม่ได้เจอเจอใครใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเป็นงานอดิเรกหรือว่าการใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณที่คุณไปทำบ่อยๆอย่างเช่นไปลงเรียนคอร์สอะไรก็ตามหรือว่าไปออกกำลังกายที่ไหนก็ตามเป็นประจำเนี่ยมีโอกาสพบเจอเจอความรักซึ่งคนคนนี้เขาจะเข้ามาในลักษณะที่ค่อนข้างจะพอดีกับคุณคือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่โดดเด่นอะไรมากมายนะแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปอยู่ในระดับกลางๆอะนะคะแต่ทีนี้ดาวประจำตัวคุณไปเดินถอยหลังอยู่ในภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยดังนั้นสังคมเพื่อนฝูงก็จะจับจ้องตัวคุณเองเนี่ยเนื่องจากมีดาวพฤหัสสถิตอยู่ที่ภพการเงินตัวคุณนะโปรไฟล์ดีดังนั้นสังคมเพื่อนฝูงก็จะมองว่าคุณน่าจะได้คนที่โปรไฟล์ดีที่โดดเด่นไปกว่าคุณมันถึงจะสมน้ำสมเนื้อมันถึงจะเหมาะสมดังนั้นคนคนนี้สังคมเพื่อนฝูงอาจจะไม่ได้ approve แต่ในความรู้สึกของคุณนะคุณไม่ได้มองในเรื่องของโปรไฟล์คุณมองในเรื่องของความเข้ากันคุณมองในเรื่องของการที่มันทำงานกันแล้วมันเอออหรือว่าการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมันรู้สึกว่ามัน smooth มันราบรื่นที่ทำร่วมกันได้ดีคุณมองตรงนี้แล้วคุณก็รู้สึกว่าเอออยากที่จะเรียนรู้ศึกษาคนนี้แหละแต่ว่าคนอื่นอาจจะมายุ่มย่ามมากจนเกินไปแล้วด้วยความที่ดาวความรักเนี่ยมันอยู่ในภพเรือนเสียหายทำให้คนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะคิดเยอะคิดมากได้ถ้าเกิดว่ามีคนรอบข้างเข้ามายุ่มย่ามมากเกินไปดังนั้นถ้าเกิดความรักสานสัมพันธ์กันแบบไม่ต้องให้ใครรู้นะคุยกันสองคนเรียนรู้ศึกษากันสองคนไปก่อนจนกว่าดาวความรักจะย้ายออกจากภพเรือนเสียหายซึ่งก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะอันนี้คือมีนาก็มีนาเมษาพฤษภาก็เรียนรู้ศึกษากันสองคนสักสามเดือนนะถ้าเกิดว่ามันใช่ถ้าเกิดว่ามันดีมันจะมั่นคงและในสามเดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะเมื่อดาวความรักย้ายเข้าราศีเมษมาทับตัวเนี่ยณช่วงนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเปิดเผยก็มีเกณฑ์ว่าจะเปิดเผยได้แต่ตอนนี้รักกันเงียบๆไปก่อนแล้วดูว่าถ้ารักกันเงียบๆเนี่ยจะฟินนะคะจะดูว่ามันมี moment ดีๆ moment หวานๆเพียบเลยค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยมันมีคนรอบข้างจับจ้องโดยเฉพาะคนที่เป็นคนคุยกันยังไม่ได้มีสถานะชัดเจนเนี่ยแต่ความรักเนี่ยมันหวานจนกระทั่งมันล้นจนกระทั่งคนมันสังเกตเห็นได้เพราะว่าจากดาวที่อธิบายไปนะคะมันมีดาวมหาเสน่ห์มีดาวคู่มิตรธาตุน้ำมีดาวดีๆเนี่ยเข้ามาสัมพันธ์เยอะมากทำให้ความรักเนี่ยมันมีแต่ความหวานแหววโรแมนติกคนรอบข้างก็สังเกตได้แล้วเอ๊ะทำไมเราสองคนมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันมันมีเรื่องคุยกันอยู่ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะก็ทำให้ถูกจับจ้องแต่พอถูกจับจ้องไม่ว่าคนรอบข้างเขาจะจับจ้องเพราะอยากจะเชียร์หรือจับจ้องเพราะว่าอยากที่จะพลากเราก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันทำให้เราทั้งคู่เกรงมันทำให้มีความรู้สึกเหมือนสานสัมพันธ์กันได้อย่างไม่สบายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยต้องระมัดระวังตัวเยอะนะคะจะหวานจะโรแมนติกอะไรเนี่ยได้แต่ว่าอาจจะต้องอยู่ในจุดที่ไม่ได้มีใครเข้ามาจับจ้องเยอะหน่อยนะคะก็คือต้องระมัดระวังตัวเยอะมันก็จะเกรงๆหน่อยในจุดนี้แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะถือว่าดีมีความเอื้ออาทรแก่กันดีนะบางทีอาจจะมีการหยิบยื่นของขวัญให้แก่กันหรืออาจจะได้ไปทำบุญร่วมกันซึ่งก็เป็นตัวช่วยต่อบุญให้ความรักมัน smooth ได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเอาเรื่องเดิมๆมาทะเลาะเบาะแว้งกันนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวคุณก็ถอยหลังดาวความรักก็ถอยหลังดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นปัญหาเก่าๆนะคะแล้วก็มีดาวที่เกี่ยวกับอะไรเก่าๆเล็งดาวความรักด้วยเนี่ยก็เอากลับมาทะเลาะกันใหม่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ในภพเรือนแห่งการสื่อสารเอามาถกเอามาเถียงกันเนี่ยคุณก็สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็พูดปรับความเข้าใจกันได้แต่บางทีคนรอบข้างเนี่ยเขาไม่รู้เขาจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่คนรอบข้างเนี่ยเขาก็จับจ้องอยากรู้อยากเห็นมากเลยว่าเราทะเลาะอะไรกันบางทีเราเผลอๆนะถกเถียงกันต่อหน้าใครแต่จริงๆแล้วว่าเราไม่มีอะไรหรอกเราก็เถียงกันอย่างนี้แหละนะแต่คนรอบข้างเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้แล้วเขาก็ไปจับจ้องแหละแล้วก็อาจจะเอาไปเมาส์เอาไปพูดนะคะซึ่งตรงนี้พอมันกลับเข้ามาสู่หูของคุณทั้งคู่ก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเวลาที่เราจะถกเถียงกันเนี่ยเราต้องดูดีๆว่ามีใครแอบจับจ้องอยู่หรือเปล่านะถ้าไม่มีก็สบายๆสามารถถกเถียงกันได้การที่เป็นคนรักกันเนี่ยบางครั้งมันก็มีเรื่องถกเถียงกันได้อยู่แล้วนะคะและส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเดิมๆแหละไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหม่อะไรก็เคลียร์กันเองได้แล้วก็กลับมาหวานได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่ามีการถกเถียงกันแล้วเอาไปบอกคนรอบข้างเอาไปบ่นให้คนรอบข้างฟังอันนี้ไม่ดีอันนี้เรียกว่าชักศึกเข้าบ้านนะคะคนรอบข้างมีเกณฑ์ที่จะยุแยงตะแคงรั่วเพราะอะไรจริงๆแล้วเขาอาจจะหวังดีก็ได้นะแต่เขาเห็นว่าเอ๊ะทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอีกแล้วทะเลาะกันเรื่องแบบนี้อีกแล้วคือถ้ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เนี่ยเลิกกันไปเลยไหมบางทีคนรอบข้างอาจจะแนะนำอย่างนี้โดยไม่โดยไม่ได้คิดว่ามันเป็นการแนะนำที่ทำให้คนแตกการทะเลาะกันแต่ว่าเขาอาจจะเข้าข้างคุณเขาอาจจะเห็นใจคุณไม่อยากให้คุณเนี่ยมาจมอยู่กับการทะเลาะกับเรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆก็อาจจะเป็นการหวังดีก็ได้แต่อาจจะเป็นการหวังดีแบบคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกหงุดหงิดในหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรเนี่ยเคลียร์กันเองคุยกันเองมันเคลียร์ได้แล้วก็กลับมาหวานได้ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ที่จะนำพาคุณมาเจอกับคนที่เขาเคยทำบุญร่วมกันกับคุณ ซึ่งคนคนนี้มาพร้อมกับไพ่ทำบุญด้วย มาพร้อมกับไพ่ของความ balance ของความพอเพียง คนคนนี้อาจจะไม่ได้มีโปรไฟล์หรือว่าฐานะอะไรที่รวยอู้ฟู่มากนัก อยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงด้วยนะคะ แต่ว่าไพ่ของคุณน่ะดูว่ามีฐานะดีกว่าเขานะ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้จนข้นแค้นอะไรค่ะทีนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆไพ่เก้าถ้วยถ้วยเนี่ยมันดำเนินไปได้ด้วยดีในการที่จะสานสัมพันธ์นะ แต่เก้าถ้วยเนี่ยมันคือเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะนะคะ แล้วไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ของมันมีคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายด้วย แล้วก็เจอไพ่ดาบคืออุปสรรคปัญหา ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าสังคมเพื่อนฝูงที่คุณเกรงอกเกรงใจ ที่เขาเริ่มรู้ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยแอบสานสัมพันธ์กันอยู่ แล้วเขาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามายุ่มย่าม จนทำให้ความรักอาจจะร้าวได้จนทำให้ความรักมันอาจจะมีการถกเถียงกันตามลักษณะไพ่ราชาถือดาบก็คือมันมีความขัดแย้งกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแค่คุณทั้งคู่ไม่ขัดแย้งหรอกเพราะว่าไพ่ของคุณและไพ่ของเขาว่าดีนะแต่ว่าไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์คือคนเยอะเรื่องแยะเนี่ยนั่นแปลว่ามันมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามาแทรกกลางทำให้คุณทั้งคู่จะต้องขัดแย้งกัน ซึ่งส่วนใหญ่น่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของโปรไฟล์ที่มันอาจจะไม่ได้ทัดเทียมกันเท่าไหร่คุณดูว่าโปรไฟล์เหนือกว่าเขาคนนี้ แต่สำหรับคุณคุณรู้สึกว่าคนนี้พอดีกับตัวคุณเองแล้ว เพราะจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ต่ำต้อยอะไรเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถที่จะเปย์คุณได้ ไม่ใช่เป็นสายเปย์ไม่ใช่มีเงินถุงเงินถังอะไรขนาดนั้น แต่เขาก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเงินคุณ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆด้วย ซึ่งตรงนี้ดี ฉะนั้นความรักถ้าไม่อยากให้มันวุ่นวาย ถ้าอยากที่จะพัฒนากันแบบค่อยเป็นค่อยไป กันแบบไม่ต้องมีเรื่องปวดหัวเนี่ยจะต้องรู้กันแค่สองคนไปก่อน คนรอบข้างจะต้องไม่รับรู้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะมีคอมเมนต์ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามายุ่มย่ามนะคะ ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างไม่รับรู้เนี่ย อันเนี้ยถือว่าไปกันได้ดีไปกันได้รอดนะคะ อย่างน้อยก็ในช่วงเดือนนี้ก็รอด แต่ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างรับรู้ก็จบด้วยไพ่ราชาดาบค่ะ อยู่ในจุดที่ถูกกดดันนะ ว่าเราไม่ควรจะไปต่อ แต่คุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คู่ด้วยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณและไพ่ประจำตัวเขาดีหมดเลยนะคะ คุณได้ไพ่ของขวัญด้วยนั่นแปลว่าเขาเป็นของขวัญของคุณ หรือว่าคุณอาจจะได้รับของขวัญจากเขาหรือคุณนะหาของขวัญดีๆให้กับเขา ส่วนเขาได้ไพ่ The World The World ก็คือเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยคุยคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วมันก็รู้สึกสบายอกสบายใจที่จะคุยกันอยู่และจะคุยกันต่อไป มีความรู้สึกว่ามองไปในอนาคตเบื้องหน้าก็ยังอยากเห็นเราอยู่ และอยากจะพัฒนา จริงๆแล้วเนี่ยมันเกือบจะพัฒนาได้แล้วด้วยในช่วงเดือนนี้เพราะความรักเนี่ยมันหวานแหววโรแมนติกดีมากนะคะไพ่สวยทีเดียวไพ่ถ้วยที่มาพร้อมกับไพ่ The World เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่สวยแล้วถ้าเกิดว่าไพ่ในตำแหน่งถัดมามันเป็นสองถ้วยหรือสองไม้เท้าเนี่ยอันนี้แปลว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ดีแต่เผอิญมันเป็นไพ่เลขสามจริงๆไพ่เลขสามซึ่งเป็นสามเหรียญเนี่ยก็ดีมันก็เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้จากสองคนก็ขยับขึ้นมาว่ามันมีคนรับรู้เพิ่มขึ้นได้ความสัมพันธ์มันเริ่มชัดเจนขึ้นได้แต่ไพ่จบไพ่สรุปดันเป็นไพ่ของความอึมครึมดังเป็นไพ่ของการที่มันอาจจะมีคลื่นใต้น้ำหรือว่ามีคนจับจ้องดังนั้นจึงยังพัฒนาไม่ได้มันสะดุดถ้าเกิดจะพัฒนาถ้าเกิดว่าจะให้มันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยไอ้ไพ่เลขสามใบเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคนรอบข้างเนี่ยเข้ามาจับจ้องคนรอบข้างเนี่ยเข้ามาทำให้เราเกรงดังนั้นก็เลยต้องหยุดอยู่แค่รักกันหวานๆรักกันโรแมนติกแล้วก็รู้กันแค่สองคนไปก่อนคนรอบข้างเนี่ยให้เขามองว่าเราเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่เป็นพี่เป็นน้องไปก่อนไพ่จบไพ่ใบนี้แปลว่าความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในจุดที่ชัดเจนไม่ได้ยังให้สถานะไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบหนึ่งคือตัวคุณทั้งคู่กังวลกันไปเองคนรอบข้างเขาอยากรับรู้เขาแค่อยากรู้เฉยๆเขาอาจจะไม่ได้จะมาวุ่นวายอะไรก็ได้แต่เขาแค่อยากรู้ว่าคุณทั้งคู่จะคบหากันไหมนะแต่ว่าเรากลัวกันไปเองว่าคนเยอะเรื่องแยะเดี๋ยวคนรู้เดี๋ยววุ่นวายก็เลยกังวลก็เลยงั้นไม่มีสถานะไปก่อนดีกว่าหรือสองเออคนรอบข้างนี่ก็อาจจะอยากวุ่นวายจริงๆอยากจะเข้ามามีบทบาทอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่จะคบหากันไม่ว่าทางคนรอบข้างทางฝั่งคุณหรือว่าคนรอบข้างทางฝั่งเขาซึ่งทำให้คุณทั้งคู่กังวลว่าถ้าคนรู้เยอะเดี๋ยวมันเรื่องแยะก็เลยเก็บความสัมพันธ์ไว้แบบเงียบๆแต่ว่าความรักดูว่าฟินดีค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของปัญหาเดิมๆไพ่ประจำตัวเขาเป็นไพ่ของการเอาชนะคะคานเป็นไพ่ไม้เท้าทั้งคู่นะคะธาตุไฟก็แปลว่ามีความใจร้อนแก่กันแต่สองใบนี้มันไม่ใช่ไพ่ที่มันหนักหนาอะไรอ่ะมันไม่ได้ดูว่าทะเลาะเบาะแว้งหนักนะคะแต่ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นไพ่ของการลับๆล่อๆปิดบังซ่อนเร้นดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันถูกจับจ้องมีคนรอบข้างจับจ้องไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนฝูงหรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ใหญ่นะซึ่งบางทีเนี่ยคนเหล่านั้นก็อาจจะหวังดีก็ได้นะเขาเห็นว่าคุณทั้งคู่ทะเลาะกันอีกแล้วในเรื่องเดิมๆนะหรืออาจจะหวังร้ายก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่พื้นดวงด้วยว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างของดวงของคุณเป็นอย่างไรแต่ไม่ว่าจะหวังดีหรือหวังร้ายอ่ะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะมีปัญหาบานปลายได้อันที่จริงถ้าเกิดว่าเป็นแค่คุณสองคนอ่ะปัญหามันไม่บานปลายหรอกเพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปอ่ะมันยังเป็นไพ่ที่สวยมันยังเป็นไพ่เลขสองอยู่สองไม้เท้าก็แปลว่าคุยเคลียร์กันได้ถึงแม้ว่าจะขุดเอาปัญหาเดิมขึ้นมาทะเลาะเบาะแว้งกันตัวคุณเองอาจจะเป็นคนขุดก็ได้เพราะไพ่ของปัญหาเดิมๆอยู่ที่คุณส่วนตัวเขานี่ก็ไม่ยอมไอ้ปัญหาเดิมๆนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคนที่จะต้องแก้ต้องเป็นฝ่ายคุณไม่ใช่ฝ่ายเขาก็อาจจะมีการถกเถียงทะเลาะเบาะแว้งกันทีนี้ถ้าคุณควบคุมให้ถกเถียงทะเลาะเบาะแว้งกันภายใน คือทะเลาะกันสองคนถกเถียงกันสองคนอยู่ในจุดที่ไม่ได้มีใครรับรู้ไม่ได้มีใครเห็นอันเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้เดี๋ยวก็คุยกันได้เพราะไพ่จบไพ่สรุปมันสวยแล้วก็อย่างที่บอกดวงดาวเนี่ยมันมีมาตรฐานที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้คนรอบข้างรับรู้หรือบางทีเราเองนั่นแหละเถียงกันแล้วก็เอาไปโพสต์ลงสื่อโพสต์ลอยๆแต่คนรอบข้างที่เขาเห็นนะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรากำลังโพสต์บ่นแฟนเราอยู่อย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดแฟนเราทำก็สถานการณ์เหมือนกันก็คือมันทำให้คนรอบข้างรับรู้เนี่ยอันเนี้ยมันจะเริ่มไม่ดีแล้วเพราะว่าคนรอบข้างก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทอยากรู้อยากเห็นมากๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของเราทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะแต่พอโพสต์ออกสื่อปั๊บคนที่เขาอ่านคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาจะคิดทันทีว่าโอ๊ยสงสัยเรื่องใหญ่ ดังนั้นเนี่ยเราต้องความในอย่าเอาออกนะคะความนอกอย่าเอาเข้าและตรงนี้ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาอะไรไพ่จบยังถือว่ายังหวานกันได้นะถึงแม้จะไม่ใช่ไพ่ถ้วยเป็นไพ่ธาตุไฟเป็นไพ่ไม้เท้าเนี่ยแต่แปลว่ามันน่าที่จะคุยเคลียร์กันได้แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันนะคะเพราะว่าไพ่การงานขึ้นเยอะนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการงานหรือว่าอาจจะเป็นการเดินทางก็ได้แล้วก็ยังสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ดีถกเถียงกันบ้างแต่ก็ยังสามารถที่จะหาทางปรับจูนกันได้เดินทางร่วมกันถกเถียงกันบ้างระหว่างทริปแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่สนุกสนุกเป็นสีสันของชีวิตคู่มากกว่าค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะสามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เม็บ อีบุ๊ก นะคะลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะเกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะชื่อช่องว่ากอใจก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ